สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวรีเทนเนอร์ไทเทเนียม เป็นของ nk racing ครับ ตัวนี้เป็นแกน ห้า มิลนะครับ แกน ห้า มิลสำหรับรุ่นเวฟ หรือพวก ซี ที Gen หนึ่ง หรือพวกอะไรพวกนี้ที่เป็นบล็อกเครื่องตัวเก่าครับ แกน ห้า มิล ใส่ได้เหมือนกันหมดทุกรุ่น ก็ของ NK ก็มีหลายรุ่นครับ แกน สี่จุดห้า ก็มีบล็อกเครื่องตัวใหม่ ก็มีครับเวสป้าอะไรก็มีครับ มีครบทุกเกือบครบทุกรุ่นเลยครับในบ้านเราสำหรับรีเทนเนอร์ไทเทเนียมของ nk racing อัปเกรดเป็นรีเทนเนอร์ไทเทเนียมดียังไง ผมบอกเลยว่าการที่เราอัปเกรดเป็นรีเทนเนอร์ไทเทเนียมเนี่ย มีแต่ผลดีครับ ไม่มีผลเสีย คือการเราการที่เราจะลดภาระอะไรสักอย่าง เช่น เอาตัวเนี้ยไปกลึงไล่เบา สิ่งที่เราต้องจ่าย สิ่งที่เราต้องแลกมากับความเบาคือความทนทาน ความแข็งแรง แล้วก็อายุการใช้งานครับ มันจะลดลงถ้าเราเอานี้ไปกลึง แต่ตัวนี้รีเทนเนอร์ไทเทเนียม เราได้ความเบา แต่ความทนทานความแข็งแรง อายุการใช้งานเรายังเหมือนเดิมครับ ยังใกล้เคียงเดิม คือใส่แล้วไม่ต้องเสี่ยงว่ามันจะหักหรืออะไรครับ เพราะว่ามันเทียบกันเนี่ย ถ้าอันนี้ไปกลึงให้มันหนักเท่าไทเทเนียม ไทเทเนียมจะแข็งแรงกว่าครับ ด้วยอัตราส่วนน้ำหนักต่อความแข็งไทเทเนียมที่มากกว่า คือถ้ามันทำเป็นน้ำหนักเท่ากันเนี่ย ไทเทเนียมจะแข็งกว่าครับ ก็เลยการที่เรานี้ไปกลึงมันต้องแลกมาด้วยความทนทาน แล้วก็ความแข็งแรงที่ลดลง แต่รีเทนเนอร์ไทเทเนียมใส่แล้วได้ความเบา เบาแล้วยังไงก็แรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใส่แล้ววิ่งรถวิ่งดีขึ้นแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละ มีแต่ผลดีครับ ใส่แล้วยังไงก็วิ่งดีขึ้นไม่ต้องลุ้นครับ คือไม่ต้องลุ้นเลย ว่ารถใส่แล้วรถอาการจะเป็นยังไง คือใส่แล้วยังไงก็ดีขึ้นครับ อัตราเร่งดีขึ้นแน่นอน รอบสูงๆนี่คันเร่งเบามือครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ผมพูดเลยว่าเปลี่ยนแล้วยังไงก็วิ่งดีขึ้นครับ เห็นผลแน่นอน ส่วนเรื่องความทนทานก็ใกล้เคียงเดิมเท่าเดิมหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำครับ ไม่มีสิ่งที่ต้องจ่าย มีแต่ข้อดีจ่ายอย่างเดียวคือจ่ายเงินครับ ประมาณนี้สำหรับการอัปเกรดเป็นรีเทนเนอร์ไทเทเนียม คือได้ความอัตราเร่งแน่นอน ความทนทานก็เท่าเดิมครับ แล้วทำไมผมถึงเลือกซื้อเป็นของ NK ใช่ไหม จริงๆอ่ะผมก็ใช้อยู่ครับรีเทนเนอร์ไทเทเนียมในรถตอนนี้ แต่ของผมมันจะเป็นของเจนาดครับ ไอราคา สี่ร้อย มั้ง ใช้มา สองสาม ปีแล้วครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่ว่ามันติดอย่างเดียวครับ คือ คือเออของที่ผมใช้อยู่อะ ระยะ ตัวรีเทนเนอร์มันไม่เหมือนของ standard ครับ เหมือนมันจะสูงกว่านะ ระยะกด สปริงอ่ะมันจะสูงกว่าครับ แล้วบางทีตัดหลังวาล์วมายาว มันค้ำกับกระเดื่องวาล์วครับ ผมก็ต้องไปแก้ที่หลังวาล์วทีนี้ พอใส่ตัวของเดิมมันไม่ติดครับ ก็เลยอยากได้รีเทนเนอร์ไทเทเนียมที่ ระยะเท่า standard ครับ ซึ่งอาจารย์นิมิตบอกในคลิปใน YouTube ว่า ตัวนี้ระยะเท่า standard ทุกอย่าง เท่าเดิมเป๊ะๆ ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะ เราก็ดู ดูแบบคร่าวๆแล้วก็ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงของเดิม ตัวนี้ผมซื้อมาราคา ใช้โค้ดลดนะเหลือหกร้อยครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือคุ้มค่าแน่นอน ผมรับประกัน จ่ายแค่เงินอย่างเดียวครับ วิ่งดีขึ้นชัวร์ๆ นี่ครับ แพ็กเกจก็ประมาณนี้ สั่งที่ Official ได้เลยครับ แล้วมาเรามาดูน้ำหนักกันครับ ว่าน้ำหนักมันจะเบาลงเท่าไหร่แล้ว มันจะวิ่งดีขึ้นขนาดไหน จากน้ำหนักที่เบาลงเทียบกับของเดิมว่า ต่างกันกี่กรัม มา วัดของเดิมก่อนเลย มาดูของเดิมกันก่อนครับ ชั่งตัวเดียวพอนะ หกจุดห้าห้า ครับ หกจุดห้าห้า อันนี้ของเดิมนะ แล้วมาดูไทเทเนียมของ nk ครับ เดี๋ยว ให้ทายว่าเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะประมาณสี่มั้ง คิดว่านะ สามจุดห้าเก้า ครับ โอ้ เบากว่าของที่ผมใช้อยู่นะ ของที่ผมใช้อยู่เนี่ย สี่จุดห้า เลยครับ กับอีกงานตัวหนึ่ง มันจะประมาณสี่ครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันต่างกันเท่าไหร่ ก็กดเซตศูนย์ครับ แล้วก็ใส่ของเดิมเข้าไป น้ำหนักต่างกันที่ สองจุดเก้า กรัมครับ สองจุดเก้า นี่วิธีคิด เดี๋ยวเอาใหม่นะ เอา เอาใหม่ครับ แป๊บนึง หกจุดห้า แล้วก็ใส่ไทเทเนียมเข้าไป นี่ครับ สองจุดเก้า ประมาณ สองจุดเก้า กรัมครับ ก็ สองตัวก็ประมาณ หก กรัมแล้วกันตีกลมๆ ก็โอเคครับ น้ำหนักลดมา หก กรัม หกกรัมตอนหนึ่งหมื่นรอบอย่างเงี้ยก็หกคูณหนึ่งหมื่นครับ คิดดูแล้วกันว่ามันจะหนักหน่วงแค่ไหน แค่หนึ่งกรัมก็มีผลครับ กรัมหนึ่งคูณหนึ่งหมื่นรอบอะครับหนึ่งกรัมคูณหนึ่งหมื่นก็กี่สิบโลล่ะ ในภาระในเครื่องครับ มันเครื่องยนต์มัน อันนี้อยู่ตลอดเวลาครับ เป็นพันๆหมื่นๆรอบต่อนาทีก็ แค่หนึ่งกรัมก็เห็นผลครับ อาจจะไม่เห็นผลหรอกหนึ่งกรัม แต่ว่าเนี่ยหกกรัมเนี่ยเห็นผลแน่นอน แล้วการอัพเป็นกระเดื่องอัลลอยเนี่ยแถมให้แล้วกัน อัพเป็นกระเดื่องอัลลอยเนี่ย ดีขึ้นไหม ตัวนี้เนี่ยจะเห็นผลยิ่งกว่าไทเทเนียมอีกครับ ยิ่งกว่ารีเทนเนอร์ไทเทเนียม แต่อันนี้ก็ต้องมีสิ่งที่แลกมาครับ คือความแข็งแรง อายุการใช้งาน อันนี้คือน้อยลงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวเนี้ยใช้ตัวเนี้ยเพราะมันเป็นแค่ อัลลอยเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าครับ ตัวนี้มันมันเป็นไทเทเนียมมันมันแข็งแรง แต่ถ้าเป็นรีเทนเนอร์อัลลอยผมไม่แนะนำนะครับ มันจะสึกครับ สึกแล้วระยะกดมันจะเพี้ยนและอาจจะทำให้ หลุดได้ ตรงข้างในเนี่ยมันจะสึกตรงร่องเรียบวาล์วอยู่เนี่ย แนะนำถ้ารีเทนเนอร์แนะนำเป็นไทเทเนียมดีกว่าครับ ส่วนไอ้กระเดื่องวาล์วเนี่ยอยู่ที่ เราเลยครับ อยากเปลี่ยนไหม ผมก็ใช้ test ได้สักพักแล้วนะ ผม test ตัวนี้ครับ ตอนนี้ผม test เนี่ยรอยร่องรอยการใช้งาน ของ High Speed ครับ กระเดื่อง forged High Speed ก็โอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่ามันน่าจะใช้ได้ ไม่ยาวนานครับ มันสึกแน่นอน แต่ว่าเรื่องแตกหักก็ไม่มีครับ แนะนำของเวฟร้อยยี่ห้าถ้าจะซื้อ หรือของร้อยสิบไอแนะนำซื้อเป็นของ High Speed นะครับ ตัวเริ่มต้น ส่วนใครมีงบ ดีขึ้นมาอีกก็เป็นตัว ซี เอ็น ซี ครับ ของ บี ซี พี หรือว่าของใครก็แล้วแต่ที่เป็น ซี เอ็น ซี ลองค้นหาดู ราคาตัวนี้จะอัพขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยครับ พันกว่าบาท พันต้นต้นพันเอ็ดพันสอง ตอนนี้ผมกำลังลองอันนี้อยู่ครับ อยู่ในเครื่องผมซื้อมาสองคู่ กำลังลอง test อยู่อยู่ในเครื่อง แต่ส่วนเรื่องน้ำหนักนี่ผมวัดแล้ว บอกพูดเลยแล้วกัน น้ำหนักเท่ากันเป๊ะเลยครับ จุดทศนิยมก็เท่ากันเลยครับสองอันเนี้ย อันนี้กับอันเนี้ยน้ำหนักเท่ากันเป๊ะๆเลย ก็น้ำหนักเท่ากันครับ อยู่ที่ว่าเรา ชอบแบบ ซี เอ็น ซี อย่างนี้ หรือว่า งาน forged ซี เอ็น ซี มันก็จะแพงกว่าหน่อย แล้วก็แต่ว่าเนื้องานก็สวยกว่าครับ แต่ความแข็งแรง ประสิทธิภาพอะไร เทียบเท่ากันครับ เท่ากันเลย ไม่มีอันไหนดีกว่า ดีเท่ากัน แต่เรื่อง การผลิตการอะไร อันนี้ก็จะดูดีกว่าแพงกว่า แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรก็ใช้ของ High Speed ก็จบครับ ใช้ได้ แต่ใช้ไปนานๆมันน่าจะสึกครับ มันก็ต้องเปลี่ยน ใช้งานเหมือนกระเดื่องกระเดื่องเหล็กใช้ยาวๆหลายปีไม่ได้หรอกครับ น่าจะต้องมีถึงคราวที่มันเปลี่ยนมันยืดอะไรเงี้ย ใช่ไปเดี๋ยวมันก็ยืดเราก็ต้องคอยมาตั้งวาล์วครับ วาล์วมันจะห่างบ่อย พวกเนี้ย แต่ตัวนี้น่าจะ น่าจะห่างช้ากว่าตัวนี้อยู่นะ นิดหน่อยครับ คิดว่า แต่น้ำหนักมันเท่ากันเลยนะ แสดงว่าความแข็งมันก็ต้องเท่ากันครับ ถ้าน้ำหนักมันเท่ากัน ก็เป็น เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ทั้งคู่ครับ อันนี้ อยู่ที่ว่าจะอยากใช้ไหมแล้วกันครับ สองกระเดื่องอลลอยเนี่ย แต่รีเทนเนอร์ไทเทเนียมผมแนะนำว่าใช้เลยครับ มีแต่ผลดีไม่มีผลเสีย ผลเสียก็อย่างเดียวที่บอกไปคือเสียเงิน โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับรีเทนเนอร์ไทเทเนียม คลิปยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูงานครับ นี่ครับ nk racing ระยะเหมือนของเดิมไหมเหรอ ก็เดี๋ยวค่อยวัดกันดูอีกทีครับ แต่ก็นั่งใกล้เคียงแหละ อาจจะไม่เป๊ะครับ แต่ว่าก็ใกล้เคียง น้ำหนักเบาด้วย เบาที่สุดแล้วมั้ง เบากว่างานตัวอื่นอีกครับ เบากว่า เบากว่าที่ผมใช้อยู่หนึ่งกรัมเลย ก็เบาดีครับ ระยะก็เหมือนของเดิม เพราะว่าสปริงวาล์วอะไรเงี้ยบางทีเราเซตมามัน ใช้ระยะ standard มันจะ พอดีกว่าครับ อืม ถ้าไปใช้อันอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะ เพี้ยนไปได้ ราคาก็อย่างที่บอกไปครับหกร้อย คุ้มครับ ใช้แทนอะไหล่เดิมได้เลย ลวดเดิมๆก็ใช้ได้ครับ ระยะอะไรเหมือนของเดิม รถเดิมๆอยากอัตราเร่งดีขึ้นก็เปลี่ยนแค่รีเทนเนอร์ก็ ก็ก็ดีขึ้นแล้วครับ คือ แรงม้าได้มาฟรีๆครับ ช่วงรอบประมาณ ห้าพัน หกพัน รอบขึ้นไปอ่ะ มันจะเร่ง ติดมือขึ้นคันเร่งจะเบาขึ้น รอบจะขึ้นไวกว่าเดิมแน่นอนครับ ผมรับประกันผมลองแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีเทนเนอร์ไทเทเนียมของ nk racing ก็ไปตามกันได้ครับ ไม่ได้ปักตะกร้าไว้ให้นะ ก็ไปหาซื้อเอาเองครับ ในแอปส้มแอป อะไรว่าไป ประมาณนี้ครับ Very good.